บรรยากาศบนเขาครับผม บ้านด้านเม็กครับผมอยู่กับทีมงานหลายๆคนนี่แหละครับ มาเบิ่งบรรยากาศมวลๆน้ำกันนะครับเด้อ เอฟ ซี ทุกคนครับ นี่ครับ มีแต่แต่ผู้บ่าวซอยตัวเองทั้งนั้นเลยครับอยู่นี่ อาทิตย์ <laughs> เออ นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศวันวันสิ้นเดือนสิ้นปีของ
พิมพ์ใส่
ปีเก่าครับผมต้อนรับปีใหม่นะครับเนาะบรรยากาศมวลๆกับทีมงานครับผม มีไผในเฮ้ยโอ้เจ้าภาพเจ้าภาพ
ครับผมสวัสดีครับ
โอ้น่ารักจังเลย นี่ครับเซฟออฟครับเซฟออฟ โอ้คือฟอนงามเด้เฮ้ยเคยเป็นพระเอกหมอลำบ่เนี่ย
พระเอกหมอลำครับ
ชบชบชบเอ้ยสัญญาณดีป่ะครับสัญญาณเน็ต
สัญญาณดีครับสัญญาณดี
เพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ทั้งภูเขานะครับ
หน้าบ้านติดทะเลหลังบ้านติดภูเขา
หน้าบ้านเนี่ย
หน้าบ้านติดโกดังฝรั่ง
เขาก็ว่าหน้าบ้านติดทะเลหลังบ้านติดภูเขาโต
ว้า
หน้า
บ้านจะติดหลังภู
หน้าบ้านหน้าบ้านติดโก้ดังฝรั่งฝรั่ง
โอ สายร้อนกันมาครับสายลุยก็มาเอออันนี้คุณพ่อเพิ่นต้อนรับอยู่ทั้งภูครับผม
เออสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับติดสุดยอด
เออ
หน้าบ้านติดทะเลครับหลังบ้านติดภูเขา
เออ บ่าวพวกทับเสือใหญ่กันมาครับ
เออละเนาะ
เออ
แต่ว่าโตบ้านบ่ฮู้ว่าติดหยัง
เมนูไหนครับเมนูไหนมีหยังครับเมนู
ผมก็ได้เมนูมาต้น
ย่างหมึกครับ
ย่างหมึกครับย่างหมึกย่างหมึกกับเนื้อ
ครับ เอ่อก้อยก้อยปลาก้อยปลา
ติดเจ้าของเจ้าของบ้าน
ย่างเนื้อครับย่างเนื้อกับนี่
เขาแก้ให้บ่ได้พบ
ลุงเกียงเอาไปเบิดแล้ว
โอ้เดี๋ยวนะครับได้ลืมอ่านคอมเมนต์ครับ เป็นตะมวนแต่ครับโอ้ยมวนมวนครับผม
ว่ามึงมีเงินเด้หันกู
นี่แหละครับเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม จบ แม่บ้าพ่วงจุดบางผู้ให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนั่น สวัสดีปีใหม่ครับอ้ายบ้าวโอ้สวัสดีครับพี่บอมชัยภูมิ
เออละเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สุดยอดครับอ้ายบ้าวมาครับมาม่วนน้ำกันครับ
ละคือเก่งเนาะมันเก่งคนละอย่างเนาะคนนี่เนาะมันเก่งคนละอย่าง
ครับ สวัสดีปีใหม่ครับบ่าวพัน เอฟ ซี ศรีสะเกษครับโอ้ขอบคุณครับกับนันเสือพี่กับนันเสือเนี่ย จุดเลยจุดเลยเอาบ่าวพุ่ม
ร้อยหนึ่งว่าติดว่า
จัดเลยครับเนี่ย
จุดเลยครับจุดเลยตรวจ
ไปซื้อเรา มันอันนั่งกินตาราง
อย่ามันอวยมาครับผีได้หรอ เดี๋ยวครับมัว เฮ้ย
โอ้ใจอย่างเดียวโอ้ยอยู่นั่นเลยไงวะเอาใจนะมาเข้ามาก็เสีย
พี่สับพี่
เดียวนั่น เดี๋ยวเดี๋ยวไปจุดก่อน
ฮะ เอาให้มันกินเนี่ย
สบายดีครับผมมาครับมามาม่วนน้ำกันครับ เอฟ ซี กาฬสินธุ์ครับโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
รสชาติ
มาเลยครับมาม่วนน้ำกันครับ เบิ่งบรรยากาศรอบๆไปครับผม
ความหิว
นี่ครับบรรยากาศรอบๆ
ความมีแห้งมัน ความมีแห้งมันกับบ่บานี้ไปคือกัน ไอ้พวกมีแห้งมันมันว่าการโกงอยู่ บ่บานี้ไปอะนะบ่บานี้
ครับมวนๆไปครับ กับบรรยากาศบ้านๆอีสานมันเฮาคือเก่าแล้วครับโต้ลมหนาวต้อนรับปีใหม่ครับกันครับผม วันเขาดาวบรรยากาศ เล่นรอบกองไฟกันไปครับ
กูบ่เคยมือเทียน
ปีงไฟโอ้มีนายช่างชูด้วย
ครับเคยมือหลายเทีย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนมันไม่ไม่ถนัดไม่ซัดเท่าไหร่
มือเทียกูบ่เคย
เออชัดมาแล้วโอ้มาแล้วครับนี่สร้างสู้ครับผม
อ่า
เออนี่เพิ่นมีดีออโต้ได้กี่ออโต้พุ่นเด้เพิ่นแอวเพิ่นบ้านโลกสีก็บ่ปานเนาะ <laughs> ป๋าจุ๋ยลุยอีสานมาสนุกน้ำครับโอ้มาครับมามา มาเด้อครับมากินย่างหมึกย่างซีนก้อยซอยแซ่น้ำกันครับผมกับทีมงาน บ่าวไทบ้านเดี๋ยวตรงนี้ครับ เชิบเชิบเชิบ
รัก
ครับ
เขาเขาสิไปเอาล่อแพะขึ้นคอกไหม
โอ้โอเคโอเค
มาไหม
ครับมันมันบ่เห็นหุง
บ่เห็นหูว่ะ
บ่มันมันมีไฟสปอตไลท์ใครอยู่ โอ้สวัสดีครับ ไอ้ห้าสิบสองคนเบิ่งเนาะครับเนาะเออมาครับมามาจวดเหล้าขาวทั้งเหล้าสีทั้งเบียร์ครับผมมื้อนี้ ม่วน จากพงสัญจรเก่าที่ถูกปิดครับโอ้ครับผมครับผมครับผมป๋าป๋ามาม่วนน้ำกันครับป๋า <laughs> มาเลยครับเด้อ
เด้ โอ้มันใส่มือจิ้มแม่ โอ้ยห่างเลย
นี่นะครับบรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับผม คน คนนอนนากับมาครับผมบาเลเคอร์ครับผม ยากปานใดก็ต้องมาครับผมค่าควายอยู่ก็ต้องมาเลยครับ
ไป ไป เออ ไปจบก้อน ได้ไหมบันทองเสียก
<laughs> อะไรนี่เกี่ยวกับผมเลย
มันบ้าน
บ่
ได้ไหมบันทองเสียกอย่างเดียวเลี้ยงลาไป
มากๆสิไปเรียนน้ำครับมาครับมาบาเลโคเพิ่นบ้านมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายใส่เพิ่นแน่มาซั่น
มันบ่สดแยะ โอ้ นี่กูบ่ยานมา
กิน กินนะครับ อย่าง เออ
แม่ควายเลย
บ่าวสงกรานต์มามาบ่อ้ายโทรหาจักเคยได้สายแล้วครับเพิ่นบ่ได้มานำครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวรอติดตามมื้อหน้าครับเดี๋ยวผมไปกินเลี้ยงปีใหม่นำเพิ่นคือเก่าล่ะ แม่นครับบ่มีคนอยู่หน้า
โอ้ย
โอ้
งามเงียบเลย
สวัสดีปีใหม่ครับติดตามผลงานตลอดครับโอ้ขอบคุณครับบ่าวเล็กยัง
ตอนนี้ตอนนี้วันนี้
เล็กๆสิ่งเล็กๆแม่นครับ
สิวันนี้ปีใหม่ครับ
ครับกินด้วยครับมาครับมามาอยากไปอยู่ค่ะโอ้มาเด้อ หนาวบ่หนาวที่สุดเลยครับลมหนาวครับอีหลีหนาวใส่ปีใหม่
เฮ็ดเปรี้ยวยังเฮ็ดเปรี้ยวก็ไม่รู้ว่าสมกัน
อันนี้สมาชิกใหม่นะครับเนี่ยบ่าวไทยบ้านคือเก่าได้เนี่ย บ่าวอีกคนรูปรอคือเก่าครับผมเอ้ย
เป็นบ่าวอีกหนึ่งคน
อืม
มาเสริมครับ
เสริมทัพกำลังกำลังเข้ามาพอได้ส่วงนี่ต้องมีเสริม
ต้องเสริม
ต้องเสริมขึ้นไปเรื่อย บ่าวไทยบ้านต้องเสริมขึ้นเรื่อยๆครับผม ขอสายบ่าวเดะๆแน่โอ้บ่าวเดะๆบ่ได้มาครับผม เดี๋ยวมือหน้ามือหน้าเดี๋ยวผมไปภาพบรรยากาศอยู่เตียงนาเราครับผม
ปีนาปีนาจะว่ากันครับ
ปีหน้าปีหน้าครับผม <laughs> บ่าวเรียกว่าปีหน้าแล้วสัตว์จะพ่อกันไหม ก็บ่าวเดะๆครับผม
พ่อว่าเด้ ปีนาปีนา
มื้อนี้เราบ่มานำครับ
ปีนี้บ่เบิดปีไม่เห็นหรอก มันใจสิเบิด
ติดตามเบิ่งทุกคลิปครับโอ้ขอบคุณครับเอ้ย สวัสดีครับพี่วิทยาพร้อมกับคนชัยภูมิติดตามตลอด จวดครับจวด จวด นี่ครับเจ้าของพื้นที่เพิ่นก็ได้โอ้ยเอวหวานแท้เด้ นี่แหละครับบรรยากาศทั้งผู้ด้วยครับนี่แต่ว่าต้องเบิ่งเจ้าตอนเช้าผมสิเบิ่งภาพบรรยากาศอยู่ กะจิบ่พากันกลับหรอกครับสอดแจ้งอยู่ตรงนี้แหละ เออ ติดตามไปเรื่อย
บ่ได้จังได๋ยังไงบ่กีตาร์มาพร้อมสามคอร์ด
เออ
ขอแค่สามคอร์ดเท่านั้นสอดแจ้งคือเขา
เชิบเชิบเชิบ
อ่า
มาครับมาม่วนกันครับสวัสดีครับสวัสดี
ขอแค่สามคอร์ดเท่านั้นสอดแจ้งคือเขา
สวัสดียามแลงครับบรรยากาศบ้านๆคือเก่าครับผม
ปลาพวกน้ำมันปรุงฮอดมองเลยว่าเป็นได้ไหนนี่
หายปังงามเลย
เชฟแนวไหนเชฟแนวไหนบ่มั่นใจเลยนี่
นะครับ
กินไปน้ำซิมเป็นปรุงไปน้ำเนาะ
เออเดี๋ยว
คนห้องมันคือกัน
กินคำนี้เข้มคำต่อไปจางเดียว
แซ่บละหนึ่งห้าคนว่าแต่เที่ยวกินเที่ยวกินมันกินบ่คือกันเนี่ย
เนาะ
ว่าเบิ่งกูเราขาตลอด
อันไหน เนื้ออันบ่มักย่างเลยก็ได้
โอ้แนวนี้
อันซอยหั่นเป็นริ้วเป็นริ้ว
เดียวว่าตัวตูรถก็ได้
แล้วแต่ที่กินดิบก็ได้
แล้วไหนมันไง มันไงกะเอาไว้ย่างน้ำ
ก็สร้างห้าม
หรือว่าล้วนก็ได้ซอยล้วนก็ได้เฮ้ย
เสียบห้องเสียบอ่ะ
ล้วนเอาดีกว่า
มันต้องเรา
เซฟเลยปะให้มันซอยล้วนล้วนเนื้อวะบ่ต้องย่างก็ได้
ว้ายบ่ได้ดอก แล้วอื่นไปพามันก็แล้วรถแล้ว
ล้วนเอาครับผม เสียบใส่เข้ามาได้ครับโอ้ลืมตัวนี้
บอกแล้วว่าอย่าให้ไปใส่กลับบ่เห็นเลยเสียบใส่
ไปทางไหนบุ
มาแล้วมันมาล่ะ
มาก็ลงไปอีก
ลงไปอีกแล้ววะ
พยายาม
เสียบใส่เข้ามาได้ครับ
ถ้ากินอ้อมเฮา
เป็นบ้าบ่ใส่บังหันพยายามเลยวะนี่แม่
มันออกจะเป็นเว้นพูนบ่ มันออกแล้วต่อมันไปใส่พูนมันว่า
จวด เอฟ ซี เกาหลีครับโอ้ขอบคุณครับมาเด้อพี่น้องทางเมืองนอกเมืองนาครับผม เฮิบบ่าวไส้มามาไหมมาครับมามาเพิ่น
ก็ได้
ได้เลยนี่
นั่งอยู่นี่แม่
โอ้ยมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วโอ้ย
นั่นนี่เซฟมาแล้วเซฟเพิ่นมาแล้ว
เอฟ ซี ถามหาเซฟ
อยากกินน้ำหนูผมเด้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ล่ะ เอ้ยน่ารักจังเลย
เชฟเชฟประจำเนี่ยนี่เชฟประจำ
โอ้ย
หมูว่าบ่ให้ขาว่าซั่น
เสียงเมียง
เดี๋ยวกินหลาย
เดี๋ยวกินหลายไม่ต้องข่าวว่าข่าวเพราะอะไรครับชอบมากค่ะบรรยากาศทั้งหลายค่ะขอบคุณครับว่าได้ไปหาหนูไว้บ่ครับบ่บ่
ง่วง ง่วงเขามาก
หา
กิน
นี่หาแต่อีหนูละ
ฮะอะไรนะ ว่าแรงๆหน่อยสิ
เมื่อแล้ว
โอ้หาแต่อีหนูละ
ไอ้ดูว่ะโอ้
ของกูเหลืออยู่ซ้ำนี่ว่ะ
เป็นตะมวนแท้บะไอ้บ่าวพันเหมือนมวนครับมวนรวมทีมกันครับแต่ว่าบ่าวเดๆเพิ่นเดี๋ยวมื้อหน้าครับเดี๋ยวผมไป
ปีนาปีนาปีนา
ปีหน้าจังพ้อกันครับเพิ่นเด้อ
ปีนาพูละแล้วอยู่พ่อเดี๋ยวเบิ่งแล้ว
อยู่บัวขาวอยากไปเล่นน้ำเด้มาแม่ครับบัวขาวบ่ไกลครับผมแปดสิบโลมามามา
มันสิบห้านาทีส่วนตัวขับรถไหม
แต่ละโอ้ยออพี่ออโต้ถามว่าเซฟมาไหมเนี่ย
โอ้เสียบ่มามาสิแล้ว
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วโอ้
เสียบ่มาบ่แล้วแล้วเนาะ
เชฟคุณลูกน้อยเนาะ
เว้ย
โอ้ยเนาะปัจจุบันมันมาสั่นแต่งตัว
<laughs>
ใส่แต่มึงว่ามึงเคยเห็นแบ่งมาใส่กับรถดักมึง
อย่าไปกินน้ำเด้ค่ะมาแม่ครับ
มึงอยากแบ่งวงแซดมาใส่
บ่าวเลโคบ่าวเลโคส่วนสาวเนี่ย
กูเห็นแล้วกูเห็นหมดแล้ว
มาเลยพ่อมาเลยพ่อ
ครับ
สาวสาวหมวยสาวหมวยเราซื้อหมวยอยากไปกินอยากไปกินน้ำเด้ค่ะว่าท่าน
เข้ามวยบอก บอก
เออ
ส่วนตัวส่วนตัวกูเลยส่วนตัว
ไป
เบอร์มาเบอร์มา
เออ
บอกเขาเลยวะ
เอฟ เอฟ ซี อุดรครับมากหลายแบบนี้ครับโอ้ยมาแม่ครับมาแม่แต่หนาวอีหลีครับทั้งคู่ดิ
โอ้หนาวดอก
เฮ้ยโหดเพิ่นละบ่เพื่อน
หดหมดแล้วหดหมดแล้ว
เอ๊ะกูจะบังเย็นเย็นเย็น
ใช้ครีมดิ ครีมเด้ครีมเด้ครีมเด้พกมาอยู่บ่
มีแนวนี้
<laughs> แนวหนีบแม่ย่าไปเยี่ยวแม่
บ่มี
มานี่มันมันก็ไ
มีแต่กุญแจเลี้ยนมีแต่กุญแจเลี้ยน
<laughs>
มีแต่กุญแจเลี้ยน
เอ้ยจะบังมันเหลืออยู่
ไม่ยังดอก เหลือแต่กุญมีแต่กุญแจเลี้ยน คนเหลือจะ
ใส่ละบ่าวภูมิเขาไงโอ้ดีนะครับบ่าวภูมิเขาเขาไงครับผม
วัดตา บ่จะนั่งเรียนกูจะนั่งเลย
ย่างเพิ่นย่างมือข้าวย่างมือกันอยู่ครับ
ครับผมนี่แหละครับใหม่จากรถสดจากทะเล
จับมือกันซื้อเลยอย่าไปหาว่าจับทางอื่นเนี่ย
อันนี้ไล่สดครับบ่สดบ่เอาเงิน
บ่ปีใหม่ก็กินดอกตาพันแม่นครับผม
มากันกินอย่างนี้ครับ
อันภาษาอังกฤษผมอ่านบ่ได้นะครับเด้อ
นี่
อยู่ห้วยเปิงครับอยากไปเรียนนะครับโอ้ยมาแม่ครับ
เอาเฮ้ยผู้เก่งกูมัว
ว่า
จวดข้าวเดียวครับชั่วโมงเดียวฮอด
โอ้ ยประเทศ ประเทศก่อนประเทศสอบหมดแล้วก้อนหมูครับ
บ่าวไส้ว่าซั่นโอ้ยเพิ่น
แต่ว่าส่งข้อสอบรุ่นหมู
บ่าวเลโคเพิ่นเพิ่นให้แค่บ่าวไส้ไหม
เฮ้ย
อันคนซื้อมวยไหม
ถามเลย This is a book
แปลว่ายัง
มึงจะบอกไปนะเดี๋ยว
ติดตามอยู่ด้วยครับโอ้ขอบคุณครับพี่ประหยัดนี่ครับผมขอบคุณครับ
ผมไม่ทราบ
มีเมนูเด็ดไหม
ผมไม่ทราบ
มีอยู่ครับตอนนี้จะเป็นย่างหมึกครับผม
ผมบอกเลยไปได้หรอ
นี่ครับย่างหมึกกัน
ย่างกันสดๆครับนี่แหละครับใหม่จากรถสดจากทะเลสุกจากเตา
เออถูกต้องครับผมโอ้ขอบคุณครับคนดูเบิ่งแปดร้อยแปดร้อยกว่าคนแล้ว
ว้าแล้วเราหอนมือหอนแสนหอนละ
บอก เก้าสิบเอ็ดคน
บักสี่สิบห้องไปใส่หมด
นี่ครับมีย่างหมึกครับผมกับเนื้อผมก็
เอฟเอียงเดียว
เอามาย่างกันอยู่ครับข้าวดาวอยู่ตรงนี้ครับผม
บักสี่สิบห้องดิ
กับผู้บ่าวไทยบ้านอีหลีครับบ่าวไทยบ้านอีหลี
โอ้มึง ให้เบิด
โชคดีปีใหม่ปีเก่าเด้อขอบคุณครับพี่บุญร่วมครับผม
ผมมีดอกแก๊บครับจะบอกว่า
ชอบมากค่ะสำหรับปีใหม่นะนี่ค่ะขอบคุณครับ
มึงมีดอกแก๊บเหรอวะ
Hello Hello ครับผม เซฟใส่อยู่บ่จ้าโอ้เซฟใส่อยู่แล้วครับโอ้
เอ้ยข้ามึงโทรศัพท์อยู่หันละมามวนน้ำพีครับมามวน
ย เอฟ ซี คือถามหาครับเออเนาะเซฟใส่คนรอคนเก่าคนเดิม
เฮ้ย
หนาวมันหนาว มานี่เงี้ย
กินน้ำน่องมาครับมามาพี่สุทธิศักดิ์บ่ฮะแม่นบ่ครับ สวัสดีค่ะขอให้ทีมงานผู้บ่าวไทบ้านมีความสุขตลอดปีตลอดไปในปีสองหกห้านะคะเฮงเฮงรวยๆค่ะ
ขอบคุณคร้
โอ ยัคุณครูมาอวยพรให้ครับผม
บ
คุณครูอุใจดีครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณที่ยังหา
อืม อืม
บ่ให้
เฮ้ย
อืมติดตามตลอดครับไอ้ครับผมติดตามมาดูทุกคลิปครับบ่าวขอบคุณครับพี่หมวยจาน
ทหารไม่เห็นอย่างทหารไม่
เห็นบ่
อย่าฟันมือเจ้าของเด้อเฮ้ย
แต่เจ้าภาพเพิ่นก็ยังว่าทหารไหม
พี่พี่พี่บอกว่าติดตามรอ
กูเห็นที่แรกกูว่า
รอรออยู่ไอ้สิลงคลิปตอนไหนครับผม
กูว่าเป็นทหารไหม มันยังใครว่ากูร้องกูไม่ได้เป็นทหารน้ำเขานะ
ขอบคุณครับโอ้นี่แหละมักมักคนที่รอติดตาม
เลื่อน
เบิ่งตลอดครับผม
ไม่ได้ตามผม
นะครับ นี่ครับ เจ้าของพื้นที่เพิ่นสุดยอดนะครับเซฟ
เลือดยังไง เลือดปลาไหลบอก
เซฟป่ายางครับผม
มึงบ่ลงไปใส่อยู่หัน
ไอ้ขั้วป่ายางเซฟเซฟ
มึงคล้องบ่หันกูโทรไป
ว่าพออย่างว่าอย่างครับ
แมนครับแมนที่
มึงคล้องเผาไหม
อำเป็ดนี่ยกให้เพิ่นเลยครับผมบาวออฟครับผมเซฟออฟ
คล้องเผาไหม
เจ้าไหนผมจะบอกได้ไอ้โอ้ยผมก็ลืมมัน
ฮะ
เออเอาสายร้อนจัดให้เพิ่นเบิ่งจักบาทกันนะ
ว้ายนกละมันย่างนกอยู่แต่เขาก็นกคนตัวเอา
พี่เมียพี่เมียให้บ้าวเพิ่นเมีย
อืม
ตั้งให้
บอนบอนให้เพิ่นจวดป่ะ
แม่มึงลืมเขา
เอ้า
ไอ้เอ้
โอ้
ไอ้บักได้กันที่มันกินอยู่หัน
เออโอ้
กิน
เป็นแต่มวนเนาะใช่โสดแม่ครับผมม้วนม้วน
ดอกจอแน่เร็ว
สวัสดีปีใหม่ทุกคนครับ เอฟ ซี ครับผมครับผมสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับเด้อว่าง
มันปีใหม่ครับต้องห่วงครับ
ว่างเดี๋ยวลงไปเที่ยวหาครับ เอฟ ซี ครับขอบคุณครับ
มันพยาค่ะ
บนมวลครับย่างตลาดโอ้ขอบคุณครับที่สาครเนาะ ขอบจากเพลงเนี่ยครับเซฟไส้โอ้
พี่แบงค์พี่แบงค์พี่แบงค์
นครศรีธรรมราชยังชอบดูเลยครับโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่หนุ่มหนุ่มมังคอน
เออหนุ่มหนุ่มหนุ่มคอนศรีธรรมราชเป็นบ่เออ
เออนครศรีธรรมราชหนุ่มมังคอนตัวเนาะ
เป็นหนุ่มปากใต้ยังก็เพลงยังเหรอ
หนุ่มเมืองคอนหนุ่มเมืองคอน
เพลงของกัน คิดถึงใจจะขาดแม้ยังก็ ลืมซื้อแล้วครับ
เนี่ยอันบอกสุภาพไงเด้อครับผู้อันนี้
เอฟ ซี สกลครับมักก้อยหมูร้อยเลือดของบาเลโคอยู่ครับเอ
ก้อยใส่ถุงพลาสติกอยู่บ่
อ
มักบอกก้อยใส่ถุงพลาสติก
<laughs> อยากไปเป็นกำลังใจให้ผู้ทั้งหลายอยู่ครับแวนครับแมนแมนบาวเดดิแหละครับบอกเพื่อนน้ำแน่กินฮอดเด้อโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้าครับพ่อกันไป
มันเละโพด ปีไหนครับไม่ว่ากัน
เป็นตำรวจแท้เนาะอำเภอพลทองครับโอ
โอ้ยละเอียดห้องตัวนี้
้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเอบอกพ้นท้อง
โอ้
เออแอลเอ
โอ้เลี้ยงวันบอกปูน
ครับ สวัสดีปีใหม่ครับทีมงานบ่าวพันธุ์ทุกคนจวดๆครับระวังแม่ครัวเราเมาก่อนเด้อบ่าวพันธุ์
มึงทวัดแน่ทวัดเป็นแน่ทวัด
คุณนุ่น
ผมอยู่ผมอยู่หัวหินเด้อครับบ่าวโอ้ครับครับ ติดตามตลอดครับโอ้ขอบคุณครับ
มันพยาค่ะ
บ่าวพันธุ์อย่าลืมจุดพลุเด้อเที่ยงคืนแมนครับแมนแมน
ว้าย
สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับโดยเฉพาะน้องเสื้อดำไปเนาะเบาๆเนี่ยเด้อ
แม่ มึงจะเสียดำบาดที่เดียวมึง
บ่าวอีสราชบุรีครับผม
อ่ะ
ไปนอน
ไพ่ละเสียดำบาดที่นี่หนึ่งสองสามสี่
อัน ว่าได้มีโทรศัพท์อ่านซอยในเพื่อหมาย เขาเบิ่งกัน เดี๋ยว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 
ได้พอพันเหรอเว้ย
ร้อยกว่าคนแล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว บอน
ยางหุงของน้ำด้วยเบิด
อ้าวเดี๋ยวผมผมเปิดบ้างหน้าแล้วครับ
อ่า โอ้โห
สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีไหมครับ
โอ้ยอ่านออเดอร์บาทที่หนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตก่อน
โอ้ยอันฟังไงอันสิบอกฝึก
เดี๋ยว
อันเดียวกัน ฟังแน่ฟังแน่พลทหารถามหยังบุญ เสียบใส่
มันมีแกมอยู่
ว่างอย่างไหม
ว่างลอยแล้วว่า
ยังมาอันอยู่กลางๆแถวกลางไหลลงมาเลย
กำหูดกำหูด
สองห้าแปดศูนย์บอก
กลางกลางเลยกำหูด จับเลยหูดลงมาเลยเห็นไหม มันอยู่กลางกำหูด
ว่างนะเว้ยลงไป แม่งคัดไปดีเว้ย จะเล่นยิ้มเลยว่ะ
ไอ้อยู่นี่
มันสิมีแกมอยู่
ไอ้อยู่นี่
โอ้ยเว้ย
ครับ ยกเขาแล้ววะ เบาหวานนี่ขึ้นแล้วโอ้ยลูกพี่กูเบาหวานขึ้นระบาดนี่
มาแล้วครับแล้ว เดี๋ยวผมกลับบ้านครับผมเดี๋ยวผมไล่ออนแป๊บหนึ่ง หนาวครับหนาวหนาว เดี๋ยวผมไล่อันแป๊บหนึ่งครับนะ สวัสดีครับทีมงานบ่าวพันธุ์ทุกคนครับจวดๆระวังแม่นโอ้อ่านแล้วครับ
โอ้ยเป็นแต่บิ๊กโค้งอยู่วะเนาะ
บ่าวอีสานคนไก่บ้านสวัสดีครับบ่าวไทยบ้านทุกคน บ่าวเหล็กร้องเพลงหนุ่มหน้า ตอนหนาวไอ้
โอ้ย เดี๋ยวไปไปก็ป่า
คิดหอดทุกคนนั่นแหละครับครับผมขอบคุณครับที่ประหยัดเนี่ยสุดยอดครับผม Happy New Year ขอบคุณครับครับผม บ่าวพันธุ์ได้ยังกินปีใหม่ มีเนื้องัวครับปลาหมึกย่างครับผม
มาเด้อมาโต้ลมหนาวด้านเมฆเบิกน้ำกัน
แมนครับ บ่าวพัดไอ้ค่อยๆจวดครับเดี๋ยวจะเมาก่อนน็อก
หัวจักสิหนาวซำไหนว่าหนาวโอ้ยจะบอกว่าเอาเสียก็หัว
อันเข้าดาวมาครับ แมนครับคิดถึงบ่าวทั้งหลายลาขอบคุณครับ เสื้อดำมัดหัวท่าแป้งบ่าวอิด
โอ้บอลเลยโคบอลเลยโค
สวัสดีครับ
พ่อไงอย่ามาทายเขาพ่อไง
อ้วนเบาหวานเปียกมาละมูบอครับ มาบ่ได้ครับเราไปดีแล้ว
บางนนบอก
อ้วนเบาเบา เพิ่นไปดีแล้วครับ ไปอยู่ของเพิ่นแล้วเพิ่นไปไปบ่ดีเพิ่นกลับมาแล้ว แม่นครับ บ่าวเดะอยู่ไหนเนาะปีหน้าครับปีหน้าเดี๋ยวพ้อกันไหม
ไปที่สอบที่สอบเหมือนบ่
อันบ่าวเดะปีหน้าเดี๋ยว เดี๋ยวพ้อกันครับผม <laughs> มื้อนี้อยู่กับบ่าวไทบ้านซอยตัวเองครับ ม่วนๆครับบ่าวพานอยู่โคราชครับขอบคุณครับเป็นกำลังใจให้ครับ บ่มีหนูบ่าวพันธุ์บ่แม่นหนูย่างเด้อหนูหยัง
อีหนูบอก
อีหนูบ่ครับ
เป็นหนูเล็ก
อย่าเฝ้า แม่นครับบ่าวสงกรานต์เดี๋ยวปีหน้าครับพ้อกัน เดี๋ยวผมไปเล่นอยู่พุ่นอยู่แล้ว มาครับมามาม่วนกัน
โอ้
เราใหญ่ก็มีเราสีก็มีครับทั้งเบียร์ทั้งเราอันเต็มที่ครับวันนี้เข้าดาวบรรยากาศม่วนๆครับ สำหรับ บรรยากาศคนไกลบ้าน
เขาฮ้อน
โอ้ย มากูเห็นรถมันแล้ว
กินข้าวเย็นแล้วได้จังเย็นไง
เท่าไหร่ได้เลยเห็นงาน
นะครับ
โอ้ยซุ่มไม่มุดกูอยากหาเลยว่ะ
มานะครับมามวนน้ำกันมาจวนน้ำกันครับ
กูเห็นนี่สายไฟเลยกู มื่อนี่บางแง่กูเขาไปกูไปถามแย่น่ะว่า ได้นั่งอยู่เนาะมึง เขาอยู่ด้านนี้ โอ้ยกูก็หาแกเลยแกมันนี่พ่อหรอ
บ่ได้ว่าไปใช้แล้วว่า
เมื่อบักแกอยู่เงินพอดี
เตรียมตัวเข้าดาวคือกัน ถ้าพอกันเนาะ
คือกันเลยปัญหา สบายนี่สามพันเห็นเลย จันเลย
ให้บอกบอกมานำเลย
บ่เชื่อทางเขา ก็ยังมึงบอกเลย
เอาเอาจานนี้ไปเลยจะเปิดเปิดไป
เดี๋ยวผมมาอ่านครับผม
ระวังเงินต้นไม่ยังก่อนนี่
พลิกบ้านซอยตัวเองแม่นครับผมนี่ละ
ต้นนั้นได้ยังก่อนนี่
หนาวบ่นะหมอหนาวบ่ว่าซั่นเพิ่นว่าหนาวครับผมลมหนาวเย็นหนาวครับผม
ผมหนาวก็มู
อืม มาแล้วครับ
ผมขาด ผมเห็นหนาวครับ
ฮะ อืม
เฮ้ยว่าหนาวก็สร้างผมหนาว
นี่ครับบนหนาวครับนี่ เนี่ยเสียโซ่เลย
เฮ้ยว่าหนาวก็สร้างผมหนาว
เลยครับบรรยากาศไปเรื่อยๆครับผม
ก็หนาวไว้คนซ้ายตัว
เฮ้ยว่าหนาวก็สร้างผมหนาว
อยู่บ้าน อยู่อยู่บ้านไปครับ
เอายามึงจะลูกกินไม่เลยมึง
ตอนนี้อยู่ ทั้งบ้านทั้งผู้ไหมครับมาเล่นมาเล่นอยู่บ้านด่านเม็กครับบ่าวเล็กบ่
อยู่บันจานครับอยู่บันจานบอก
บ่าวเล็กเคอร้องเพลงบ่อยากฟังเสียงบ่าวเล็กเล็กหน่อยแล้วอย่าง
บ่เฮ้ยเพื่อน อายุเฮาหลายแล้วบ่ยอมไปน้องพ่อนอ่อน
อยู่บ้านไผ่ครับโอ้โอ้โอ้ ครับผมโอ้ครับผมประมาณจะร้อยกว่าโลอยู่ครับผม
อ่า
มานะครับมีโอกาสมาม่วนกับจวดน้ำกันครับการ
น้อมเนี่ย เอาแล้วบักน้ำ เอาแล้ว เอาแล้ว
เชิบ
มาพากูลกหัวงอก
เชิบเชิบ
ขอเท่าคืนอีกปีนึงตัวนี่วะ อีกสองปี ยี่สิบ ลูกกูยาเงินจะแต่งเมียให้ลูกกู
เบย
ลูกกูว่า
ขายงัวก็ได้ตัวเฮ้ย
หายไปไหน อย่า เอามา
โอเซ เซ เซ
มันน้องไผ่
เพื่อบ้านไผ่พุ่น
ว้าย
โอ้หนาวครับลมครับ
ว่าเป็นบ้านน้องไผ่ไกลๆห้อง
มันเบิดมันอันนี้แล้วเฮ้ยมันเบิดอันนี้แล้วเฮาคนมันอย่างเดียว
ภาพบอกใครซัดเบาแม่ครับมันเริ่มมันสิบ่มีสัญญาณมาได้ครับ
นี่เฮ้ยเฮามามวนอันนี้กันเนาะ
เดี๋ยวผม เอาไว้สำนิกก่อนนะครับให้เบิ่งบรรยากาศไปพังๆไปซื้อครับ เดี๋ยวพบพ่อกันไหมเนาะเพราะว่ามันสิบ่ค่อยมีสัญญาณแหละครับมันล่มคักอีหลี
กูบ่อยากพ่อเลยปีใหม่นี่รู้สึกว่าจะให้เฒ่าขึ้นไปเรื่อยนะ
บ่ ปีหน้าได้ว่าจังไหนปีปีปี
ว้ายปีหน้ายังเฒ่าขึ้นไปอีก
บ่
สามแปดวันที่มีสามเก้าสี่สิบ
ปี ปีหน้าค่อยบอกกันไหม
พรศักดิ์วางไหนพรศักดิ์พรเพพรศักดิ์วางไหนก็ เฒ่าก็สร้าง
เดี๋ยวเราไปติดตาม คลิปคลิปต่อต่อไปครับผมบรรยากาศผมจะถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆครับผม
บ่ เอาเดี๋ยวยางซื้อสุกอนให้
ท่านมึงใส่เลยเหลียวเนาะ
ย่างอันนี้สุกก่อน
กูตายเดี๋ยวมึง กูยังคุยกับยายมึงอยู่ว่าโอ้ยมึง มึงคือดีบ่เฮ้ยมึงแข้งแหละมึงดี
ย่างหมึกกล้วยครับผมหมึกกล้วยย่าง
โอ้ยน้ำ หวานเลย
แล้วพบพ้อกันไหมครับ เมื่อนี้บ่าวไทบ้านขอไปทำนี้ก่อนครับ
เฮ้ยปีหน้าว่ากันไหมครับผม
เออ
รุ่นน้องน่ะ
อืมคอยว่ากันไหมครับปีหน้า
ปีหน้าว่ากันไหมครับผมสวัสดีครับ
จะ <laughs> บาเลโคโอไซนเสียบไส้วานครับเพิ่นให้ติปอยู่
โอ้ผมว่า
เขาสิบ่นำมาบ่เฮ้ย ปีหน้าล่ะ ฮอดจะได้หกสุมฮอดปีหน้าแล้วเด้
เห็นบ่ตอนไปแล้วประกันมาน่ะกูยังไปพ้อมึงเห็นบ่
อ
เออ
มันจะบ่ค่อยซัดปานใดครับมันบรรยากาศบ่ค่อยดีปานใดครับอยู่เออมันคลื่นบ่ค่อยดีมันอยู่ทั้งภูมันจักหน่อยครับก็เลยเดี๋ยวพบพ้อกันใหม่ครับ
เขา
อยู่ดีมีแฮงกับทุกคนครับสวัสดีปีใหม่กับทุกคนครับสวัสดีครับ
มักแต่มองนี่ละมองมี
มูลมัดเอง
อืม
แห้งนี่ละ
พบพ้อกันใหม่นะครับ
โอ
เสียเปรียบเว้ย้
เบิ่งแน่มาเด้อเฮา
ว่าใหม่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 เขาให้คุ้มดักอยู่นั่นมาติด
เราจะให้เรื่องของ
บ่ติดหยังมันลมพัดมามันติด
เออนั่นแหละ